ครับ สวัสดีครับทุกท่านครับมาเจอกันข้อสุดท้ายนะครับสำหรับตัวที่เป็น Equilibrium ในสองมิติครับ ข้อนี้ก็สบายๆครับ ถ้าไอ้ข้อนี้เป็นหลอดเล็กๆครับที่มีความยาวมีค่าเท่ากันกับ L ความยาวเท่ากันกับ L ถูกนะครับ support โดย smooth ท่อนะครับท่อที่เป็นท่อ smooth สบายๆแล้วแหละครับ จงหา distance A นะครับ A A A นะครับน่าจะเขียนตัวเข้มสักเล็กน้อยนะขออภัยที A ครับที่ทำให้วัสดุก้อนนี้อยู่ในลักษณะสมดุล ทุกท่านครับ ถ้าเกิดเราพิจารณาออกมาเราก็จะรู้ว่า ถ้ามันเป็น smooth ครับ ตัวนี้ก็ออกมากลายเป็น เอ็น เอ ครับ ส่วนตัวนี้ก็จะมีค่าออกมากลายเป็นในลักษณะที่มีลักษณะตั้งฉากกับผิวสัมผัสก็คือ เอ็น บี ครับทุกท่านครับ เอ็น บี ไอตัวนี้นะครับถูกทำด้วยโหลด P ก็ลักษณะก็ชัดๆเจนกันอยู่แล้ว เอาล่ะครับว่า เราก็ไปเช็คกันดูครับว่าเราจะสามารถแก้ปัญหานี้ได้อย่างไร ทุกท่านครับก็ไปเช็คดูก่อนเนาะไปดู เอ็น บี กันก่อนแล้วครับว่าไอตัว เอ็น บี นี้เราจะพิจารณากันนะครับเป็นสามเหลี่ยมแทนแรงนะครับตัว เอ็น บี สามเหลี่ยมตัวนี้นะครับสามเหลี่ยมตัวแทนแรง เอ็น บี นั้นมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เราก็จะรู้ว่าไอ้สามเหลี่ยมดังกล่าวมันคือสามเหลี่ยมรูปเดียวกันนะครับกับรูปด้านบนนะครับสามเหลี่ยมคล้ายๆกันกับรูปด้านบน จะได้ออกมาว่าตัวนี้ครับออกมาเป็น เอ็น เอ นะครับ เอ็น เอ N อ่านี่ออกมาเป็น A นี่ออกมาเป็น สอง อาร์ นะครับเป็นสามเหลี่ยมคล้ายกันสามเหลี่ยมคล้ายกันเช็คคำตอบให้ดีก่อนนะครับเสร็จปั๊บนะครับสิ่งที่เราอยากรู้คือระยะทางจาก เอ็น บี ครับไปหาจุด A มันมีค่าเท่ากันกับครับ root ครับ root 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 นี่นะครับระยะทางดังกล่าวนี้นะครับระยะทางดังกล่าวนี้นี่นะครับ เอ็น เอ ไปหาคือนี่นะครับก็ใช้รูปแบบพีทาโกรัสก็คือด้านนี้ยกกำลังสองบวกด้วยด้านนี้ยกกำลังสองแล้วก็ใส่ root มันคือ A ยกกำลังสองบวก สอง อาร์ ทั้งหมดยกกำลังสองเขียนออกมาก็จะกลายเป็นครับ สี่ อาร์ ทั้งหมดยกกำลังสองนะครับได้ตัวนี้ออกมาแล้ว ระยะทางจากนี่ถึงนี่ครับระยะทางจากนี่ถึงนี่มีค่าเท่ากันกับเท่าไหร่ระยะทางจากข้างบนถึงข้างล่างมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ก็ไปเช็คดูสิครับว่ามันมีค่าเท่ากันกับเท่าไหร่เราก็จะได้ออกมาว่าครับมันมีค่าเท่ากันกับครับมันมีค่าเท่ากันกับ สอง อาร์ ครับ สอง อาร์ ส่วนด้วย root ครับส่วนด้วย root สี่ อาร์ กำลังสองบวก A กำลังสองและไปคูณอยู่กันกับ L ใช้รูปแบบในการพิจารณาเป็นรูปแบบสามเหลี่ยมคล้ายนะครับใช้รูปแบบการพิจารณาเป็นรูปแบบสามเหลี่ยมคล้ายมีสามเหลี่ยมตัวไหนบ้างที่คล้ายกันก็มีสามเหลี่ยมรูปนี้นะครับกับสามเหลี่ยม รูปใหญ่นะครับสามเหลี่ยมรูปนี้กับสามเหลี่ยมรูปใหญ่ ไอ้ตัวด้านที่เราต้องการนั้นขอให้เป็นด้านอะไรเอ่ยนะครับด้านอะไรเอ่ยส่วนด้วยด้านยาวก็คือด้าน L การหาอัตราส่วนนะครับของสามเหลี่ยมคล้ายเนาะ ไอ้สามเหลี่ยมรูปเล็กเราก็จะใช้ด้านเหมือนกันครับก็คือ สอง อาร์ นี่ฮะส่วนด้วยด้านความยาวของสามเหลี่ยมรูปเล็กมันก็คือ สอง อาร์ ครับส่วนด้วยด้านความยาวคือ a กำลังสองบวก สี่ อาร์ ยกกำลังสอง ทุกท่านก็ได้ว่าไอ้ด้านตัวนี้นะครับด้านตัวนี้นั้นคิดออกมาเลยมีค่าเท่ากันกับ สอง อาร์ ส่วน root a ยกกำลังสองบวก สี่ อาร์ ยกกำลังสองและไปคูณอยู่กันกับ L สบายแล้วครับ หมดครับหมดแล้ว นะครับก็พิจารณากันต่อได้ ไม่มีปัญหา เอาล่ะครับ ไปพิจารณากันต่อผมก็เลยบอกว่าเราต้องการหา A เนาะต้องการหา A ไปคิดกันดีกว่าครับว่าเราจะสามารถพยายามลดรูปตัวนี้ได้อย่างไรหา A ไม่ได้หา A นะฮะหาตัว A เล็กนะครับ หาตัว A เล็กอยู่ตรงนี้นะครับ ตัว A เล็กนี้จะหาได้อย่างไรตัวแรกผมก็ออกเลยว่าเป็น ซิกมา f sub x มีค่าเท่ากันกับศูนย์ ไอ้ซิกมา f sub x มีค่าเท่ากันกับศูนย์ซิกมา f sub x หาได้อย่างไรครับ ไอ้ซิกมา f sub x หาได้อย่างไรผมก็เริ่มไปดูกันว่าถ้าซิกมา f sub x หาได้อย่างไรก็เริ่มกันไปที่ เอ็น บี ครับ เอ็น บี จะต้องแตกแรงออกมาครับ แตกแรงออกมาในลักษณะที่อยู่ในรูปแบบของที่เป็นลักษณะแนวราบ ลักษณะแนวราบก็เอาตัวที่ขนานกับแนวราบส่วนด้วยด้านยาวของตัวรูปสามเหลี่ยมด้านยาวคือ a กำลังสองบวก สี่ อาร์ ยกกำลังสองแล้วก็ไปคูณอยู่กับ เอ็น บี นะครับแตกออกมาก็จะออกมากลายเป็นแนวราบในลักษณะนี้ ซึ่งก็จะมีค่านะครับลบ p มีค่าเท่ากันกับศูนย์ เราจะได้ว่า p ครับ ไอตัว p นี้มีค่าเท่ากันกับครับ สอง อาร์ ส่วน root a ยกกำลังสองบวก สี่ อาร์ ยกกำลังสองครับและก็ไปคูณอยู่กับตัว เอ็น บี เอาล่ะครับ ตัวต่อมาครับ ตัวต่อมาที่เราอยากทราบค่าก็คือว่าครับ ผมก็ไป take moment ครับอีกสมการหนึ่ง เลือกที่จะ take moment ที่จุด A ครับทุกท่าน ขออนุญาตไป take moment ที่จุด A ครับ เหตุผลที่ take moment ที่จุด A เพราะขี้เกียจหา เอ็น เอ แหละฮะเพราะเราต้องการหาแค่ A เลยได้ออกมาว่า ไอ้ซิกมาโมเมนต์ครับ ซิกมาโมเมนต์รอบจุด A มีค่าเท่ากันกับศูนย์ ซิกมาโมเมนต์รอบจุด A มีค่าเท่ากันกับศูนย์ ก็มีตัว P ครับที่หมุนตามเข็มนาฬิการะยะห่างระหว่าง line of action ระหว่างแรง P กับตัว A นั้นหาออกมาได้แล้วครับออกมาก็คือลบ P ไปคูณอยู่กับ สอง อาร์ ส่วนด้วย root สี่ อาร์ ยกกำลังสองบวก A ยกกำลังสองและคูณอยู่กับ L อีกตัวหนึ่งครับก็คือตัว เอ็น บี เอ็น บี นี่มันตั้งฉากอยู่แล้วครับ เอ็น บี นี่มันตั้งฉากอยู่แล้วก็เลยบอกว่าถ้าเอา เอ็น บี ระยะทางตั้งฉากแล้วไปคูณอยู่กับระยะห่างของเขาออกมาเลยกลายไปบวก เอ็น บี นะครับเนื่องจากหมุนในลักษณะที่เป็นทวนเข็มนาฬิกานอกจากนั้นยังไม่พอเลยกลายเป็นรูทครับ เอ็น บี และก็เป็นรูทระยะคือ สี่ อาร์ ยกกำลังสองบวก A มีค่าเท่ากันกับศูนย์ แทนค่าครับเอา P มาแทนค่าเลยกลายเป็นครับว่ากลายเป็นลบครับ สอง อาร์ คูณอยู่กันกับรูทครับ A ยกกำลังสองบวก สี่ อาร์ ยกกำลังสองนะครับ สี่ อาร์ ยกกำลังสอง เอาละนะครับ สี่ อาร์ ยกกำลังขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาตเอาเครื่องหมายลบตัวนี้ออกนิดหน่อยไม่สวยนะครับตัวหนังสือยิ่งไม่สวยยิ่งเขียนเละอีกนะครับ สี่ อาร์ ยกกำลังสองนะครับนี่คือตัว P นะครับคูณอยู่กับ เอ็น บี และอย่าลืมนะครับคูณอยู่กับ L และก็ไปบวกกันกับ เอ็น บี คูณอยู่กับ root สี่ อาร์ ยกกำลังสองบวก A มีค่าเท่ากันกับศูนย์ ดังนั้นครับดังนั้น ดังนั้นครับ อ่านะครับเดี๋ยวเขียนเป็นคนละสีแล้วกันจะได้ไม่สับสนนะครับ ออกมาตัว P ตัวนี้ออกมาคือ ลบ สอง อาร์ คูณ root A ยกกำลังสองบวก สี่ อาร์ ยกกำลังสองและไปคูณอยู่กับ เอ็น บี สมการเดิมของเขาคือครับ สอง อาร์ ส่วน root สี่ อาร์ ยกกำลังสองบวก A ยกกำลังสองครับและไปคูณอยู่กับ L มีค่าเท่ากันกับศูนย์ ดึง เอ็น บี ออกมาครับและตัดค่า เอ็น บี ตัด เอ็น บี ย้ายไปมีค่าเท่ากันกับศูนย์ สมการของเราก็จะลดรูปเหลือเพียงครับ ไอ้ตัวนี้เลยกลายเป็นครับ กลายเป็นครับ สี่ อาร์ ยกกำลังสองส่วนครับ สี่ อาร์ ยกกำลังสอง สองคูณสองเป็นสี่นะครับ R ยกกำลังสองมี L ติ่งลงมา แล้วก็ส่วนด้วยครับรูทตัวนี้เหมือนกันรูทแตกแสลกขาดเหลือเพียง สี่ อาร์ ยกกำลังสองบวก A ยกกำลังสองเครื่องหมายลบ ก็ให้ออกมาเป็นตัวด้านหลังเลยกลายเป็นรูทครับ สี่ อาร์ ยกกำลังสองบวก A ยกกำลังสองมีค่าเท่ากันกับศูนย์ แก้สมการครับขออนุญาตซูมไปดูที่ตัวนี้เลยนะครับหมดแล้ว เหลือจัดรูปอย่างเดียวครับทุกท่านครับเหลือจัดรูปอย่างเดียว การจัดรูปของเราก็ดำเนินการต่อไปครับก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแล้วนะครับ จัดรูปออกมาให้เสร็จนะครับ ก็จะออกมากลายเป็นครับ ฝั่งนี้ก็จะเหลือเพียง สี่ ครับ สี่ อาร์ ยกกำลัง สอง แอล มีค่าเท่ากันกับ ย้ายไอ้พวกนี้ไปทั้งหมดนะครับ ย้ายไปทั้งหมดเลย ก็จะได้ออกมาเป็นครับ ไอ้ตัวนี้เป็น สี่ อาร์ ยกกำลังสองบวก A ยกกำลังสองเนาะ ไอ้นี่คือยกกำลังหนึ่งส่วนสอง แล้วก็ไปคูณอยู่กับ สี่ อาร์ ยกกำลังสองบวก A ยกกำลังสอง รวมทั้งหมดทั้งมวลเลยกลายมีค่าเท่ากันกับครับ สี่ อาร์ ยกกำลังสองบวก A ยกกำลังสองทั้งหมดยกกำลังสามส่วนสอง คุณหนูคนนี้ก็เป็นแค่ สี่ อาร์ ยกกำลังสอง แอล โจทย์ต้องการเอาแค่ A นะครับทุกท่านครับ โจทย์ต้องการเอาแค่ A นะครับ โจทย์ต้องการเอาแค่ A ทุกท่านก็ย้ายข้างครับ ย้ายข้างออกมาเลยเหลือเป็น สี่ อาร์ ยกกำลังสอง แอล ตัวนี้ยกกำลังเป็นสองส่วนสามครับ นี่เป็นเหลือ สี่ อาร์ ยกกำลังสองบวก A ยกกำลังสอง ดังนั้นในตัว A ของเราออกมาก็จะได้คำตอบออกมาแล้วล่ะครับว่า ผมก็ย้ายไอ้ตัว สี่ อาร์ ยกกำลังสองนี้ไปหาเพื่อนเขา ได้ได้ว่า A ครับ A ยกกำลังสองก็มีค่าเท่ากับ สี่ อาร์ ยกกำลังสอง L ยกกำลังสองส่วนสามลบกับ สี่ อาร์ ยกกำลังสอง ดังนั้นครับ ไอตัว A ออกมาครับ เสร็จสับเสร็จสิ้นกระบวนความ ออกมา A เลยมีค่าเท่ากันกับครับ รูทครับ ยกกำลังสองก็ใส่รูทออกไปครับ รูท สี่ อาร์ ยกกำลังสอง L ทั้งหมดยกกำลังสามส่วนสองนะครับ ทั้งหมดยกกำลังสามส่วนสองและก็ลบครับกับนะครับ ลบกับไอ้คุณหนู สี่ อาร์ ยกกำลังสองครับ ก็ข้อนี้ก็เป็นข้อสบายๆอีกข้อหนึ่งครับ ก็ไม่ยากไม่ไม้อะไร แต่ว่าก็ยากสำหรับการเช็คนะครับ ยากสำหรับการจัดรูปและก็การดู geometry เล็กๆน้อยๆนะครับ การดูรูปเล็กๆน้อยๆ ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวผมขอแชร์ไว้ตรงนี้หน่อยแล้วกัน ขออภัยฮะนะครับ เผื่อคนไหนจะไม่ทัน ยังไงก็ข้อนี้เป็นข้อสุดท้ายนะครับ ส่วนใหญ่แล้วข้อหลังๆนี้ ส่วนใหญ่มหาลัยบางหลายมหาลัยก็ไม่ไม่ค่อยเล่นกันในการออกข้อสอบนะครับ เนื่องจากมันไม่ได้วัด concept ไอตัวที่เป็น equilibrium มากนัก แต่ไปวัดรูปแบบการจัดรูปสมการ และรูปแบบทางคณิตศาสตร์ บางครั้งก็จะเกิดการโต้เถียงกันว่า เอ๊ะสุดท้ายเราเรียน Engineering Statics หรือว่านะครับ หรือว่าเราเรียนการจัดรูปทางคณิตศาสตร์ แต่ก็สุดแล้วแต่ละครับ บางครั้งนะครับ บางครั้งก็มีบางที่ที่เล่นเหมือนกันนะครับผม เพราะว่าคณิตศาสตร์กับวิศวกรรมศาสตร์นั้นก็เป็นเรื่องที่ไม่ทิ้งกันไม่ได้นะครับ ทิ้งกันไม่ได้ แล้วก็ไปเจอกันในรูปแบบที่เป็น สาม มิตินะครับ แต่แต่ผมก็จะหยุดตัวนี้ไว้สักเล็กน้อยแล้วก็ไปตะลุยโจทย์ สอง มิติทิ้งไว้นะครับผมเผื่อ ให้แนวโจทย์มันครบมากขึ้น ครบกระบวนความมากขึ้นนะครับผม แต่ก็ไม่มีอะไรมากนั่นแหละครับ ยังไงถ้าคนไหนที่เพิ่งเข้ามานะครับ เพิ่งเข้ามาและเข้ามาเป็นครั้งแรกนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ให้ผมด้วยนะนะครับ เป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปครับ และเจอกันในเนื้อหาถัดไปครับ Equilibrium of Rigid Body ในรูปแบบที่เป็น สาม มิติครับผม สวัสดีครับ